นับเป็นระยะเวลากว่า 60 ปีแล้วที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงครองสิริราชสมบัติภายใต้ร่มพระบารมีที่ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรมทำให้ประสบนิกรทั่วพื้นแผ่นดินได้รับความสงบร่มเย็นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ด้วยพระราชอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในทุกแขนงศาสตร์พร้อมด้วยพระวิสัยทัศน์อันยาวไกลโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวพระราชดำริในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่ทรงพระราชทานให้แก่ประสบนิกรเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขบนพื้นฐานการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีเหตุผลพอประมาณและมีภูมิคุ้มกันโดยมุ่งหวังให้ประสบนิกรของพระองค์สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงอันเป็นหนทางไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง จากเศรษฐกิจพอเพียงสู่พลังงานทางเลือก โดยสายพระเนตรอันยาวไกลล้ำยุคสมัยในเรื่องของพลังงาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงริเริ่มค้นคว้าทดลองด้านพลังงานในหลายรูปแบบอย่างต่อเนื่องมานานกว่า 20 ปีก่อเกิดเป็นโครงการพลังงานภายในประเทศต่างๆที่สามารถนำมาใช้ได้อย่างทันท่วงทีในยามที่เกิดวิกฤตการณ์พลังงานไม่ว่าจะเป็นโครงการพลังงานทางเลือกจากธรรมชาติน้ำลม การผลิตเชื้อเพลิงจากเอทานอลและไบโอดีเซลที่สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนลดการพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ ในขณะเดียวกันยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในการพยุงราคาพืชผลทางการเกษตรที่นำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตเชื้อเพลิงอีกทางหนึ่ง ซึ่งนับเป็นคุณานุปการอย่างอเนกอนันต์ที่พระองค์ได้พระราชทานให้แก่ชาวไทยเพื่อให้การพัฒนานำไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน โครงการการจัดทำแผนพลังงาน 80 ชุมชน สนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อการพัฒนาพลังงานไทย กระทรวงพลังงานจึงได้น้อมนำเอาพระราชดำริหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาพลังงานของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาพลังงานในระดับชุมชนท้องถิ่นให้เกิดความยั่งยืน ภายใต้โครงการการจัดทำแผนพลังงาน 80 ชุมชน สนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการจัดวางแผนการพลังงานระดับชุมชน คือกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาคม ในด้านการจัดการพลังงานสิ่งแวดล้อม และแผนงบประมาณในท้องถิ่นของตน ให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคต โดยเน้นถึงศักยภาพและความเหมาะสมของท้องถิ่น ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โดยในปีพุทธศักราช 2549 ที่ผ่านมา มีชุมชนนำร่องเข้าร่วมโครงการแล้ว 24 ชุมชน จากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ซึ่งจากผลการดำเนินงานของทั้ง 24 ชุมชน ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะเป็นการสร้างศักยภาพให้แก่เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคให้สามารถเป็นตัวแทนที่เข้มแข็งของกระทรวงพลังงาน ในการสร้างเครือข่ายการส่งเสริมเทคโนโลยีและอนุรักษ์การใช้พลังงาน ไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และชุมชนต่างๆทั่วประเทศ เพื่อให้เกิดการขยายผลที่เป็นรูปธรรม ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2550 กระทรวงพลังงานและกระทรวงมหาดไทยจึงได้ดำเนินงานสานต่อโครงการดังกล่าว เรียกว่าการจัดการพลังงานสนองพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ตามปณิธานรักพ่อใช้พลังงานอย่างพอเพียง ภายใต้กรอบความร่วมมือ 4 ประการด้วยกันคือ 1. การส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำแผนพลังงานและส่งเสริมกิจกรรมด้านพลังงานในระดับชุมชน เพื่อส่งเสริมการประหยัดพลังงาน อนุรักษ์พลังงาน รวมทั้งการส่งเสริมการผลิตและการใช้พลังงานหมุนเวียน เช่น ไบโอดีเซลชุมชน หรือพลังงานทดแทนอื่น เพื่อเป็นทางเลือกแก่ชุมชนในการเลือกใช้พลังงานอย่างสอดคล้องกับวิถีชีวิตของแต่ละชุมชน 2. กระทรวงมหาดไทย หน่วยงานในสังกัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ จะร่วมกับกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพในระดับดีมากหรือเบอร์ 5 ในอาคารและสำนักงานทั่วประเทศ 3. ส่งเสริมการประหยัดและอนุรักษ์พลังงานในหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค โดยเฉพาะหน่วยงานที่ปัจจุบันใช้ไฟเกิน 10,000 หน่วยต่อเดือน โดยจัดตั้งคณะทำงาน Energy Audit ของแต่ละหน่วยงานขึ้น เพื่อตรวจประเมินผลและติดตามมาตรการประหยัดพลังงานของหน่วยงาน 4. สนับสนุนและเผยแพร่ผลการประหยัดพลังงานของหน่วยงานราชการดีเด่นให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณะ รวมทั้งเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ประชาชนและชุมชนในจังหวัดต่อไป ซึ่งการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมระหว่างกระทรวงพลังงานและกระทรวงมหาดไทยในครั้งนี้ จะทำให้การจัดการแผนพลังงานชุมชน เกิดความเชื่อมโยงของกิจกรรมที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนด้านพลังงานของชุมชน ภายใต้แนวพระราชดำริหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามปณิธาน รักพ่อใช้พลังงานอย่างพอเพียง อันจะก่อให้เกิดความสุขแก่พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นชุมชน และพลังงานยั่งยืนต่อไป ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเพื่อพลังงานที่เพียงพอ
มหาดไทยเขาห่วงใยทุกคนร่วมมือคิดค้นกับกระทรวงพลังงาน